สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมหนอนนั่นเอง ไม่ได้เจอเกมนี้มาตั้งนานนะครับ ผมมาจับกับ <laughs> เดี๋ยวผมลิ้นพันกันนิดหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม เราไปกันเลย น่าจะสนุกโอ้เจอวัดก็เจอคนตุยเย่แล้วครับผมเจอคนแตก เจอคนแตกอู้ว้าวว้าวว้าวคลิปนี้เราจะเล่นแบบ พายทูไฮนะครับนั่นคือเล่นแบบโหดเหี้ยมและฆ่าทุกตัวละครอันนะครับผมที่เจอนะเอง ไอคนนี้ค้างอยู่ละเราไม่ต้องสนใจหรอก กินเลยดีกว่าเฮ้ย คนนั้นเร็วไปกัดไม่ทันโอเคตัวนี้พอได้ เราไม่แกล้งเด็กดีกว่า เดี๋ยวครับตายเกิดบ่อยจะครับไม่รู้วิธีเทือก มาใหม่ ไอตัวนี้ก็โอ้ น้องตัวเย่กันดู ว่าแล้วใครตัวเย่ไอเยอะเออจังวะ ตัวเย่เพราะไอตัวใหญ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องโอ้ ช่วงนี้ได้ของดีโจดโจดโจดเลยโอ้โหโคตรดี อีชิคหาย เราจะตามไอ้ใหญ่ไป อ่ะ น้อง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 ครับน้องครับน้องครับน้องครับโอ้ชะอะชะอะชะ เอามาจอย โอ้ยได้แค่นี้เองอ่ะยังไม่ได้ตัวใหญ่เลย มา จัดไป จัดไปจัดเต็มเอ็มบูฮูลันลา เอาเว้ย เร็วทำไม่ได้แป๊บนึง อะไรนิดหน่อย ขัดข้องนิดหน่อยโอเคได้ละพอดีละ โอเคมาเลยเอ้ยคิดเห็นตัวเล็กกว่าผมนะครับเห็นว่า ตัวเท่ากันอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมผมว่า ชัดเจนอ่ะเมื่อกี้ ไม่ผมก็ตาฝาดไป กินไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะเจอต่อ ผู้ต่อสู้ เราจะแบบซิกแซกนะครับผม เพราะว่าเราจะได้มองว่า โอเคครับ มา จัดไป วัยรุ่น โอ้ ตกใจ ใจออร่าอัพมาเต็มครับพี่น้องออร่าพี่มาเต็มออร่าพี่ตัวใหญ่ โอเคเหรอ เราจะสายกินนะครับตอนนี้เราจะไม่หาเปงหรอกนะเพราะว่าพอเราพุ่งเนี่ยบางครั้งเราก็จะแบบ ก็คือ ไปสวรรค์ ทำไมแถวนี้มีแต่ตัวใหญ่แหละตัวใหญ่อยากจะอ้อมนะเลยเลิกขึ้นหนอนตัวเล็กจิ๊บเดียว ขอดูหน่อยสิ โอ้ว้าว เร่งความเร็วความเร็วสาร เร็วเร็ว ไม่ กำลังไปได้สวยเลยพุ่งดีๆลายลาบายบาย ชุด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 อาจารย์อาโจอาโจ ตัวเล็กคิดจะแซงหน้าชา อาจารย์อับอับ จำมุกลูกเล่นนั้นไม่ได้อะแต่ลืมไปว่าลูกเล่นอันนี้มันใช้บ่อย เลยไม่ค่อยใช้ ผมไม่ค่อยใช้ผมชอบใช้ลูกโอ้คูณ10คูณ10ดีละดีละดีละคูณ10คูณ10คูณ10เพิ่มน้ำหนักเข้าไปใหญ่วิ่งเร็วเข้าอีก เอ้ยตัวใหญ่เร็วมากเลยคูณ5โอเคคูณ5อยากได้ดีคูณ2ว้าวสุดยอดตอนนี้มีหลายคูณมากเลยอ่ะ คือแบบกินเล็กเศษน้อยเศษเล็กเศษน้อยคือดีอ่ะดีอ่ะบอกเลย สัก20 30เลยคูณ2เบิ้ลเข้าไปอีก บวก speed เข้าไปอีกดูดเข้าไปอีก skill เยอะไปไหนเนี่ยเออตอนนี้แบบ ไม่ไหวละไม่ไหวละ เดี๋ยวจะทำต่อคลิปหนึ่งด้วยครับหลังจากทำคลิปนี้เสร็จแล้วครับ <laughs> มารอด เอาเชื่อผม รอดคูณ5เอาไปเลยจัดเต็ม พี่น้อง โอเคกินเลยเรืออุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่โคตรไว อุ้ยดีนะที่ได้คูณ5ทีจังเลยอ่ะ ดูด กินกลืนกินทุกอย่างแล้วว่าถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ที่หนึ่งต้องเป็นของเราได้ตัวใหญ่แล้วได้แจ็คพอตติด แจ็คพอตแตกเต็มไปหมดอ่ะ โอ้ คราวนี้ก็น่าจะได้แจ็คพอตแตก ได้แต่ boost ความเร็วจะเยอะไปไหนแถวนี้ดู ดูมันจะค้างไม่ได้ค้างใช่ ออก แต่ลายเราไม่ค่อยโดดเด่นนะเดี๋ยว มาตัวอีกรอบค่อยเปลี่ยนลาย ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา คูณ2ดีดีคูณ2 ดีเลยคูณสองกับดูดจัดเต็ม จัดไป ถ้ามีคูณสองกับดูดกินทุกอย่างอ่ะ คูณอะไรอุ้ยอ่ะบุยาบุยาตัวใหญ่ อ้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวจะตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่มากขึ้นแล้ว ทีนี้ไม่ใช่อุปสรรคที่จะฆ่าแกง่ายๆนะเว้ย อีปี ชูจะตายง่ายๆ แกไม่ได้ตายดีหรอกเลย <laughs> ฉันจะอ้อมเกเลย จะอ้อมเลยล้อมเกเลย จะอ้อมเกเลยจะอ้อมเก ว่าแกจะโดนอ้อมโอ้แกไม่ได้แล้ว แป๊บนึง กินไป100 200แล้ว ตัวเองเล็กกันเลย เดี๋ยวเราจะโดนอ้อม คิดว่าใช่เป็นอันฉันไหม ทุกคนครับมันเราจะโดนอ้อมอยู่อ้อมหรือล้อมหรือว่าเขากำลังจะเตียน เอา เอ้ยชักแค่มาแล้วกันน่าสนใจ น่าสนใจโอ้ เราไม่กล้ากินขาดได้นะครับผมชักแค่มาละกา เราไม่กล้ากินขาดกับชมเลยได้เลยนะครับผม มาผม มาจัดไป จัดไป ตัวนี้จะซิ่งไปไหนเราจะตามไปดูอายุหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุดก่อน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 เวลาเป็นเงินเป็นทองเวลาเป็นเงินเป็นทอง ขุมทรัพย์ชัดๆสุดยอดเลยตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วขอหาทางออกแป๊บหนึ่งโอเคออกแล้ว ว่าจะออกได้ไหมสักทีเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ทางออกสักทางเดี๋ยวก่อนอะไร คูณใหญ่โอเค พอได้อู้ เอาซากาเดียมเรียวซาเมื่อกี้ถ้าเราตัดหน้าปาดเคสได้ ก็คงจะดีนะว้าวซา โอ้ สีฟ้าแหละกลมกลืน บอกเลยกลมกลืนกับธรรมชาติสุดๆ จะกลมกลืนหรือจะไปไม่รอดวะก็ไม่รู้นะครับ จะรอดหรือไม่รอด ไม่รู้ ถ้าใครรู้ไม่ใช่ผมแน่นอน ถ้าใครมาจากอนาคตถ้าพิมพ์ใต้เฟซผมตอบได้เลยคือดี ขอบคุณนะแต่คลิปมันคงจบไปแล้วล่ะฉะนั้น ไม่เป็นไรว่าทุกคนจะพิมพ์ยังไงนะครับผมคือคลิปนี้ผมอยากให้คนแบบกดไลค์จริงๆนะ คือผมทำคลิปแบบ อยากทำคลิปใหม่ๆอ่ะเยอะๆหน่อย คือเดี๋ยวเกมต่อไปที่ผมจะอัดน่ะ ดีนะผมน่าสนใจเลย เห็นนะครับ โอเคช่องแคบมะละกออีกแล้วช่องแคบมะละกอปลาเจ้า โอ้ย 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 ใครจะบ้าเข้าไปวะ นี่บ้าเข้าไปข้างในเป็นชั้นแหละ เลี้ยว มีช่องแคบมะละกอก็ไปบวกก็อย่าแล้วคนละตัวกันบ้างเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกำลังเบียดกันอยู่เอ้า คลิปนี้ยังเสียวยังเสียว เราจะเล่นประมาณสัก10 ตาได้ทุกคนเราจะได้ที่10ไม่ก็ที่1อะ ที่ ครับโอเค ตอนนี้อันดับยังอยู่น้อยอยู่เลย ยังไม่แบบหวานแล้ว กินมุกเสียวเสียว เอ้ยอย่ามาจอดจอดจ้าอะไรอยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ยจ้าจ้า ยังเขียวอ่ะแต่ก็รู้ว่ามันไปไม่ได้ จะไปไหนจะตัวใหญ่เอ้ย ผม รอดเชื่อผมรอด รอดแตะ หรือจะไม่รอดแฮ่หรือจะกวางตุ้งแฮ่กวางตุ้งแฮ่แอ มา กินเข้าไปกินเข้าไปเราต้องสุดได้กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเราต้องสุดที่กินเข้าไป เยอะเยอะกินเข้าไปเยอะเยอะกินเข้าไป โอ้ตัวน้อยว่าชาจะว้าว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 คิวหนึ่ง ว้าวว้าวตัวใหญ่กล้าชิงกับเรา จะไม่แปลกใจโอ้ ว้าวแผนดีนี่นะวู้ อย่าหลอกฉันยังไงว่าแกกำลังชอบฉันอยู่ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแกกำลังชอบฉันอยู่เพราะแกมองไม่เห็นฉันหรอก ลับอยู่ ลับอยู่ ตัวเล็กที่สุดตัวเล็ก ที่สุดตัวเล็กที่สุดตัวเล็กที่สุดตัว ชัด มันจะลอยไหมเนี่ยโอเคต้องกินอะไรไปแล้วกัน นี่มันต้องเอื้อมไม่ถึง อะไรมันอยู่ตรงไหนมันต้องของแรงได้ดีอ่ะเอื้อมไม่ถึงแล้วว้าวว้าวไม่ถึงก็ถึงไม่ถึงพันอ่ะ มา ลองดูดิ โอ้ ต้องรอดนะเล่นอีก4 ตา 3 ตา 2โอเค2มารอดโอเครอดเชื่อผมรอดต้องรอดอ่ะ ต้องรัดตัวใหญ่ได้สักคิวหนึ่ง อ้อยฉลาดตูดใช้ไม่เล็กใช้ไม่เล็ก ฉลาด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  ฉลาดอยู่ในตัวน้อย จะรู้หรือเปล่าว่าใครต้องตามหลังแก ข้าคือเชอร์ล็อกโฮมเก่งโง่มาก ตัวดินิดโอเค ยาวสุดยอดแต่นี่อาหารเต็มหมด แต่นี่อาหารโคตรเยอะเดิมเหมือนพี่ตัวใหญ่ของเราจะ ทำอะไร หรือว่าจะพูดไปได้สักทีหนึ่ง อาจจะ โดนไปปาดเต็มเต็มนะน้องน้องน้องปาดเต็มเต็มแบบไม่รอดเหลืออะไรสักคำน้องน้องเดี๋ยวน้องน้อง ยอมเล่นกับตัวเล็กจริงๆ โอ้ กระตุก ตานี้ไม่รอดนะเฟ้ย ว้าว เมื่อกี้อะไรอ่ะ Jingle bell jingle bell jingle all the way อันเห็นจริงละ โอ้ เอาอีกสักรอบแต่ตานี้ไม่ได้ ไอ้200หยุดเล่น หมายถึงฟาร์มตัวใหญ่อะถ้าไม่ได้แบบเยอะๆคือหยุดเล่น โอเค200ละ เอาหลายๆหน่อย เอา100ละ อันนี้กี่ร้อยดีไม่ใช่ร้อยดีพัน 1,000โอเคคืออันนี้กลายเป็น มีเลขเลขหนึ่งว่ะ โอเค เอาทำไม่ได้ ขนาดเท่านั้นอยู่ที่ตัวเราเอง คือเราไก่แล้วล่ะไก่ ไก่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 นิดเดียว พวกอันดับ10อันดับแบบพวกนั้นมันกำลังกินกันเองกำลังฆ่ากันเอง เพราะว่า มันไม่รู้จักคิดไงล่ะไม่รู้จักใช้คิวสมอง รอเลี้ยง <coughs> หรือใครที่ดูคลิปที่ผมตอนนี้แตกหนึ่งสวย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 พี่สวย เออ อาจารย์ เป๊ะๆโอเค เฮ้ยมันต้องรอดสักตาแหละเฮ้ย ถ้าไม่รอดสักตาตกใจนะจดหมายโอ้ โห ตัวปูดเลยว่ะตัวปูดเลยตัวปูดเท่าช้าง ตัวเท่าช้างเฮ้ยไม่ช้าจังเลย ไปไหน เรียกตัวเล็ก เราไม่ได้กลัวห้าวเฉย แต่ตัวเป็นตัวห้าวเรียกเฉย ต้องห้าวขนาดนั้น แต่ ตัวใหญ่เป็น กดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ